ที่กะเหมาะขนาด
เหมาะแท้ว่ะ
อร่อย กินได้แล้วมั้ง
อ่ะพูดไปเลย
จวดเลยนะ ได้กี่ตัวได้กี่ตัว เครื่องเทศเขาเยอะอยู่นะ
เฮ้ยมีข้าวโพดด้วยเนาะ ไม่พูดไม่จาเลยโอ้โห ไม่มีเซนส์อาหารเป็นไงบ้าง ไม่พูดไม่จาเลยกินอย่างเดียว
เครื่องโม่กำลังทำงาน
ฮะ
เครื่องปั่นกำลังทำงาน
อ๋อ เอาซดน้ำร้อนๆกำลังร้อนๆเนี่ยอยากซด
อ่อนหมดเลยเนาะ
เนี่ยตักไปตักใส่ถ้วยเปล่า
ไม่หมดเลย
อันนี้คือ ต้มยำ ปลา คังน้ำใส
โอ้
เนาะเฮ้ย
ปลาโค้งปลาคังทำไม
ปลาอะไรนะ
โอ้
ปลากระพง เมนูนี้เพิ่งสั่ง อ่ะ ไปคุณชาย
จุดจวดจุดจวด มันเป็นสวอยสวอยโต้นี่เข้าไปสวดหัว
เอาพริกด้วยดิ พริกอ่ะ
โอ้
แหม ไม่เผ็ดหรอก ตะไคร้นะอันนั้นอ่ะ
โห
ได้เยอะอยู่นะ
เจ็ดขาเจ็ดขา
ซดให้ดูดิ
ตัวไหน
ซดน้ำ ผู้ชายกินคำโตๆก็ได้
มันจะลวกปาก
บ่ลวกหรอก
สุดยอดว่ะ
สุดยอดแบบกล้วยเต้ดว่ะ
มีแรงแรงหวดๆนะ
เป็นไงบ้าง
อืม สุดยอดอยากอีก อีกอะเหมาะขนาด
รู้เลยว่าคนเหนือ <laughs> ใช่ไหม
ยั่วๆเลยอ่ะ
ไหน โอ้
อืม
เขาอยากสดน้ำ
ส่งว่าส่งว่าอะไรวะ
อยากสดน้ำร้อนๆ
สุดยอด โอเคครับผม งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน ขอตัวรับประทานอาหารก่อนสุดยอดที่กะเหมาะขนาด